สบายดีท่านผู้ส้มที่เขาลงหักพี่น้องสบายดีท่านผู้ส้มนัถุกมองถึกบอลเดอ้อกต้นท้าคือเก่า่องสาราสาสะขึ้นวันนี้ข้าสิีผ้าพี่น้องออกมาใส่ถ้วยกา้าพี่น้องเอ้ยมาเบ่งมาสมกันเลยนี่บรรยากาศทั้งทงนาทั้งมุงอินพี่พี่น้องเอ้ยมือน,นี้เขาออกมาส่งนี่ได้นต๊ตกกา้าตกมุงอยู่พี่ นี่ทางด้านนี่ก็สิเป็นกระเจ้าเสือหย่าพี่น้องกระด้าเราเสือหย่าขึ้นเต็นทองเราสิดับนาแสงมาเด้อมาซอยแน่แล้วมาได้โบมีเรียมาวันนี้คึมๆพี่น้องเอ้ยแดดสีออกอิลิมันก็บอออกคึมคมมืดมืดเนี่นี่เสือหย่าขึ้นเต็น้องบุ้งอีในกะเกียมสีลงดำนาดำไห้อะไรพี่น้องเอ้ย เปได้ง่ายเป็นได้ได้เผื่อสีแล้วสีดำนาใส่ฐานน้ำม,มันหลดลงหลดลงเลยก็ดำนาเสื่อหยาหยาพี่ช้างบุ๋นี่หยาป่องเนาะหองเออหยาป่องผักแนะถวน้ำเออผักแถวนา้ำเขาจะเอิญผักแถวนา้ำอ,อืมโหทั้งหนาวทั้งเหมือ่อยผสมผสานเข้ากัน เพื่อสิได้กินขา้วา,นขาวสาวนาชาวหายพี่น้องเอ้ยลำบากโหทางน่ากระไดยังยังเละหลายหนึ่งเพื่อสิแลออันนี้ก็สิเป็นน้องบุงอีินเลยพี่น้องเอ้ยติดตามเบิ่งติดตามชมยาวๆหนิเด้อโู้ตนาอยู่กับแคมป์ป่าเนมจะไปอยากเห็นผู้ลิบดีรีบดีบบบอยู่แคมป์ป่าเสือหย่าพกแพวน้ำ เรียมลงดำนาดำไห่หนุ่มนองดำนาแสงเออดาวล้าก็ลังเสอขึ้นมาอยู่น้องมงอินยนัก็ลุกเคยเพื่อนกำลังสาวอยู่วำวำอยู่ลากมาดำน้ำ <c oughs> ลายแล้วเพื่อสิออกเมือดเนาะ กูเออกอลเพิ่นบ่มีน้ำให้เอาออกยากเลยพี่น้องไปเบิ่งไปส้มตะก้ารนะคะพี่น้องเอ,อ้ยเออชิมาวานพุ้ยกะห,หายไปดาวแล้วตกหายตกหายอยู่น้องบ่มีนัย ได้อหอยสลิ่งโอ้หอยซอรี่รไปก้อยอพ่อพี่น้องเอ,อ้ยบได้ได้แตัญญาชิชื้อได้ได้ทั้งหอยช้อนกระ,กะเทื้อหนึ่งหมอยามะฮุงพานกะมะฮุงสิตำม,มือเพนตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงเลยเ,เนาะกําลังใกล้สิเถียง ตามาหงกินข้าวเพนมีทังนี่กระตะกาตะกาของสาวลาวพี่น้องเอ้ยให้กระดาวเราตกให้เพราะว่าสาวลาวเองบ่มีผู้พาเหตุภาธรรมโบมีผูไทยขาดใหักมันก็นเลยตกให้เลยเฮาก็สิเอาพุยาายยาพ้ยมาใส่นี่ตกให้กละครับก็สิเอาพุ้ยมาใส่พี่น้องเอ้ย ตกอยู่น้องบุงอีไนยพี่พี่น้องแต่น่าเฮาสีดำฮะอยู่พูนอยู่กระโปรงโอยู่กับบ้านจะขึ้นเหนื้อผู้พี่น้องเอ้ยเวลามันยาวเฮามาลกเอาเลยเฮากระสีเกศลุดไทยนาไปหะข้าเจ้าเกาเไว้หายอันนี้ตะกร้าวห้ากระสีมาห้ยผูยแหละนี่อันเด้อพี่น้องลงไปเพาะหยผูยี่กาซอยซาลาวเด้อไปใส่ผูยี่กากันเลย Yeah, yeah, yeah. ใส่แล้วเป็นทีเรียบร้อยเลยพี่น้องแล้อน,นี้เขาก็โวยแล้วเรียบร้อยเลยอันนี้จะเป็นกาสับาวแหละอันหาพี่น้องขาเจ้าวานหาพี่น้องเขาบ่ม,ม,มีผู้พาเห็ด มันโบแจ้งก็ขอโทษขออภัยนำลายลายเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็จะเป็นน้องบุงอีนายเพลส่งคุมม้มคูนเพล,เพ,ลพี่น้องเอ้ยบัดมันยาวมันเพียงไรเขาก็สิลกไปดับอย่าพูดบัานจะขึ้นหนึ่งอ่ะผู้อยู่ทางโปมผ้ตกไกลเพราะว่าเขาเองเขาก็ะผมมีบนตกอันนี้ก็ขาเจ้าเอามาตกหายเออดาวเรามาตกหายขาก็มาใช้พูย กนาวพิ้งไฟไปน้ำนี่กินข่าวอยู่หน้าอยู่ไห้พี่น้องเอ้ยแสบเท่ไลยล้มกระผัดบอยอยู่ตํ้มะพริกกระเทียมลงไปเรียบร้อยเลยประเด็กลงไปเลยพี่น้องประเด็กลงไปนี่ มังนาวลงไปใส่ประเด็กเตํมด้วยมางนาวพอครัวแม่ครัวยืนอยู่ผอครัวเห็ดกินอาหารเทีย่ยงพี่น้องมัน,นี่ก็นมนี่ติมมะหงอย่างเดียวเออติอมมะหงกับหอยเชอรี่ต้มหอยโคุกกัน้อยตตํชมชะมดุ่งเขาเอาอยู่นาอยู่ไห้แนวนี่แหละ เออมันบกมีหกหกกับมีไปหกได้น้อยหนึ่งวันสามวันจะเอิร์กเดชวันนี้ก็ฮุบมันใส่หกคือเกาก็บอกอยู่ว่าให้เอาใส่หกเออให้มันยอบก่อนจังทงอ๋อบอกกานใส่มันก็มืดอยู่มันหยุบลงหยุบลงสมแหงอับแดกลงใส่ใหม่แตกลงใหม่มันชมแหงหมดใส่น้ำตาลน้ำ เ,เรียบร้อยแล้วมนเด้อพี่น,อ<า>น้องนี่อาหารเ <ไป S 1> ทียงมานีตำมะฮุงต้มหอยต้มปลาเออต้มหอยตม้มปลาเค็งมะกะทินโอ้อาหารบันนาะพี่น้องอยู่ไหยอยู่นะแซ่บคลาแซ่บมาเด้อมาเด้อยู่งส่งบุงอินนายพี่แหละออกมาใส่พุ้ยกะพี่น้องจะอยู่กินข้าวเทียงน่าพึ่นเลย ำมะฮุงตำมะฮุง,งต้มหอยเสรี่เสือหนาไปน้ำแล้วก็เก็บหอยไปพร้อมนี่มามากำลังลงมือลงมือหนึ่งลงมือหลงสองมือ,ม,อ,อ,ม,อมาคนนี้ก็จบคลิปไว้สํานี้เลยพี่น้องมักก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนเดอ้อพี่สำคัญจะลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบริพาสคลิปใหม่ๆจากซองของเฮาพี่น้องสบายดี